ໂທດຄົນດີທີ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຕ້ອງເສຍໃຈ ຕໍ່ຈາກນີ້ໄປຈະເປັນຄົນດີທີ່ເຈົ້າຕ້ອງການ ຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຕ້ອງຜິດຫວັງແລະມີນ້ຳຕາ.
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ ได้มี FC ที่น่ารักของเมย์แนะนำเข้ามาค่ะ นั่นก็คือพี่มิกกี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงຂໍໂທດຄົນດີค่ะ ก็ร้องโดย Tom Sky นะคะ featuring กับ Zamio P featuring กับ XOK ค่ะ เป็นเพลงใหม่นะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังๆ ปุริเย่ทะลุ 100 ล้านวิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าเพลงนี้จะเพราะจะสนุกแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลงค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องนี้เลยค่ะ สกายนี่ตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ วินักศึกษาสาวเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เอาดอกไม้มาให้สาวค่ะ อุ้ย ผู้สาวไม่เห็นใส่ โอ้
ຂ້ອຍຮູ້ຂ້ອຍເປັນຄົນຜິດທີ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຕ້ອງເສຍໃຈ ຂ້ອຍຮູ້ຕົວດີວ່າເຈົ້າຄວນມີຄົນໃໝ່ທີ່ດີກວ່າ ແຕ່ເຮັດຈັ່ງໃດແຕ່ໃຈກໍຍັງຮັກ ແຕ່ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດແຕ່ໃຈກໍຍັງຕ້ອງການ ຢາກໃຫ້ເຮົາກັບມາຫາກັນ ບໍ່ຮູ້ຕ້ອງທຳຢ່າງໃດ ໃຫ້ຂ້ອຍລືມເຈົ້າໄປມັນຄົງຈະບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ເຈົ້າມີຄົນໃໝ່ຂ້ອຍຄົງຈະບໍ່ຍອມ ຢາກໃຫ້ເຈົ້ານຶກເຖິງວັນເຫຼົ່ານັ້ນ ວັນທີ່ເຮົາທັງສອງທີ່ໄດ້ເຄີຍວາດຝັນ ຢາກໃຫ້ວັນເຫຼົ່ານັ້ນມີກັນແລະກັນ ມີພຽງເຮົາ.
ตามมาง้อเลยเนาะ
ຄັ້ງນະຄົນດີ ຕໍ່ຈາກນີ້ ຂໍໂທດຄົນດີທີ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຕ້ອງເສຍໃຈ ຕໍ່ຈາກນີ້ໄປຈະເປັນຄົນດີທີ່ເຈົ້າຕ້ອງການ ຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຕ້ອງຜິດຫວັງແລະມີນ້ຳຕາ ກັບມາຫາກັນເຖີດນະ ຄົນນີ້ຄົນດຽວທີ່ຂ້ອຍຕ້ອງການ ຂ້ອຍຂໍສັນ ญา
เป็นไงล่ะพยายามง้อเลยเนี่ยตอนนี้เขาก็งอนนะเนาะเอาดอกไม้ไปให้สาวนะสิคะ
อยากให้เจ้าได้ฮู้ว่าเจ้าเป็นคนสำคัญ ที่เคยเว้ากันไว้ว่าสองเฮาจะสร้างฝันขอให้เจ้า believe me เชื่อใจคนดีมีแต่เจ้านะ baby หัวใจบ่โลเล
ในมื้อที่ฝนตกเคยมีเจ้าอยู่เคียงข้างกายบ่เคยคิดเสียดายเจ้าเคียงข้างกายกันในมื้อนั้น อยากให้เจ้าคืนและวันมีเจ้ากลับมาดังวันนั้น จับมือไปด้วยกันมีกันและกันตลอดไป ขอโอกาสอีกครั้งนะคนดี ต่อจากนี้ ขอโทษคนดีที่เฮ็ดให้เจ้านั้นต้องเสียใจ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคนดีที่เจ้าต้องการ จะบ่เหตุให้เจ้านั้นต้องผิดหวังและมีน้ำตา กลับมาหากันเถิดนะคนนี้คนเดียวที่คอยต้องการคอยขอสัญญา
พยายามง้อเลยเนาะเนี่ย คราวหลังอย่าทำอีกแล้วกัน ไม่มีเพื่อนนะเนี่ยมาช่วยง้อแย่เลยนะเนี่ย
ขอโทษคนดีที่เฮ็ดให้เจ้านั้นต้องเสียใจ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคนดีที่เจ้าต้องการ จะบ่เหตุให้เจ้านั้นต้องผิดหวังและมีน้ำตา กลับมาหากันเถิดนะคนนี้คนเดียวที่คอยต้องการคอยขอสัญญา
นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงขอโทษคนดีค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะบอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะซึ้งกินใจมากๆเลยค่ะนักร้องของเรานะคะเสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะเขาทั้งร้องทั้งแรปผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะนางเอก MV ของเรานะคะสวยน่ารักมากๆเลยค่ะแม้กระทั่งน้องคนที่ได้ดอกกุหลาบนะคะก็ยังสวยน่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะสาวลาวเนี่ยเขาทั้งสวยเขาทั้งน่ารักกันทุกคนเลยนะคะเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ อะไรอย่างงอนงอนกันเนาะพยายามง้อกันอยู่นะคะจะไม่งอนได้ยังไงล่ะคะก็ผู้บ่าวของเราเนี่ยสิคะเอาดอกไม้ไปให้สาวอื่นสิคะแล้วก็แฟนตัวเองก็มาเห็นใส่สิคะก็พอมาเห็นปุ๊บก็งอนเลยค่ะคือเป็นสัญชาตญาณของผู้หญิงอยู่แล้วนะคะว่าต้องงอนแล้วเนี่ยอะไรเราก็สวยนะเอาดอกไม้ไปให้สาวอื่นได้ยังไงล่ะเนี่ยคือแฟนหนุ่มก็พยายามไปตามง้อเนาะให้เด็กไปง้อให้เพื่อนไปง้อโอ้โหกว่าจะกลับมาคืนดีกันนะคะก็โอ้นานเหมือนกันนะคะรู้แล้วสิคะว่าในเมื่อเจ้าเนี่ยเนาะขาดเจ้าไม่ได้นะก็เจ้าเนี่ยเป็นคนสำคัญของใจนะก็สัญญาเลยจะไม่ทำให้เจ้าเนี่ยเสียใจเสียน้ำตาผิดหวังอีกนะก็ กลับมาหาเธอนะคนดีสัญญานะ ก็รู้แล้วว่ามีเจ้าคนเดียวเท่านั้นนะที่สำคัญต่อความรู้สึกของใจอะเนาะเป็นไงล่ะคะ อย่าเจ้าชู้มากนะคะ ถ้าเจ้าชู้มากจับปลาหลายมือก็จะไม่ได้สักมือเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของเรามากขึ้นนะคะ เพราะเพลงของเรานะคะ เขาก็จะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะ ยิ่งเพลงนี้นะคะ เพลงที่เป็นงอนๆกันนะเนาะก็เป็นเพลงที่จังหวะโยกตามมันๆเลยค่ะ เพลินๆเลยนะคะ เขาทำเพลงทำบีทมาดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของเราเนาะเมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะ ปังๆปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องสกายตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ แต่บอกก่อนนะคะเมย์จะ reaction เพลงใหม่ๆให้ FC ของเมย์ได้ฟังก่อนค่ะ ส่วนเพลงที่ปล่อยมาได้สักพักนะคะ เมย์ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะ หวังว่า FC ของเมย์คงเข้าใจนะคะ ยังไงวันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ bye bye โชคดี
ขอโอกาสอีกครั้งนะคนดี ต่อจากนี้ ขอโทษคนดีที่เฮ็ดให้เจ้านั้นต้องเสียใจ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคนดีที่เจ้าต้องการ จะบ่เฮ็ดให้เจ้านั้นต้องผิดหวังและมีน้ำตา กลับมาหากันเถิดนะคนนี้คนเดียวที่คอยต้องการคอยขอสัญญา